ประตูสวรรค์เปิดแล้วค่ะ น้องไก่นะคะ อยากออกมาเดินเล่นข้างนอกสวนมากๆเลยค่ะ บางตัวนะคะบินออกมาเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำการล้างนะคะ แต่ละจุดนะคะ เราก็จะวางน้ำให้น้องไก่นะคะ ได้ดื่มนะคะ ตอนกลางวันนะคะ เวลาอยู่ข้างนอกสวนนะคะ เราจะไว้ตามจุดต่างๆนะคะ ใต้ร่มไม้นะคะ น้ำของน้องไก่นะคะ ต้องสะอาดมากๆนะคะ เพราะมีผลต่อน้องไก่ค่ะ ในสวนของเรานะคะจะปลูกหลายอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ จะเหลือแต่ก้างแล้วนะคะ น้องเอาไปกินหมดค่ะ น้องชอบเดินจิกหญ้าตามในสวนนะคะ น้องจะอารมณ์ดีมากๆเลยค่ะ เวลาอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วเราก็มาเก็บไข่ไก่กันนะคะ ไข่แผงนี้นะคะ มีลูกค้าจองไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการจัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ น้องไข่ไก่อารมณ์ดีค่ะ น้องไข่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ